สวัสดีครับน้องๆทุกที่น้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมนะครับ MickTH ใช่ผมวันนี้ก็มีในเกม Gluefruit นะผมวันนี้เรามารีวิวแมพนะฮะคือว่าก็ลองทดลองเข้าไปเล่นละก็ รู้จักได้ว่าผมนะฮะก็ได้เยอะอยู่นะฮะ มาเราไม่ได้การเสียเรามารีวิวกันดีกว่านะฮะแมพนี้นะผมคือเป็นแมพที่คนสร้างเดียวกับ Rock fruit นะฮะนี่ครับดูจากชื่อช่องเขาอะไรก็อย่าลืมไปติดตามเขานะมีข่าวสารอะไรก็ดูจากเขาได้นะครับผม มาดีกว่าครับผมอย่างแรกนะผมถ้าทุกคนเกิดมานะผมทุกคนจะเกิดมาตรงนี้นะผมแล้วจะได้ดาบนะฮะไม่ใช่ดาบโยรุนะฮะเป็นดาบคาตานะง่อยๆนะฮะคือ ดาบโยรุผมได้มานะฮะจากตรงเกาะนั่นนะครับผม ก็ใช้เงินกดก็เหมือนนั่นแหละนะฮะให้ทุกคนมาฟังตรงนี้ผมให้ทุกคนใช้ดาบนะฮะมาตี พวกนี้นะฮะนี่ เป็นไม่ได้คือพยายามล่อมันทีละตัวนะฮะนี่ ตีฟาร์มนะฮะเรื่อยๆนะฮะ มีหลายเกาะนะมีหลายเกาะเพราะอัปเดตมาใหม่เพราะผมก็เพิ่งมารีวิวอ่ะเพิ่งมีเวลาว่างมารีวิวคือในโทรศัพท์ยังไม่มีชิปล็อกนะฮะผม นะครับอันนี้คือปุ่มแดนนะครับผมกระโดดนะฮะ มาดูเกาะแรกกันดีกว่าแล้วก็มีจุด stat ฟรีนะนี่แบบดีต้องมีจุด stat ฟรี ผมก็มี stat นะฮะ ก็มี stat ดาบนะฮะผลวิสาทแล้วก็เลือดแล้วก็ lucky EXP คืออะไรนะครับผมก็คือ เราจะได้ EXP เยอะขึ้นนะฮะแบบนี้นะแล้วก็เรา ไม่รู้อะมัน ได้เยอะขึ้นนะครับทำไมตีไม่ค่อยโดนเลยเราไปดูจุดสุ่มผลปีศาจดีกว่าทุกคนคงอยากรู้ว่าจุดสุ่มปีศาจตรงไหนครับเห็นตรงนั้นไหมครับนะ ตรงนี้นี่จุดสุ่มผลปีศาจนะฮะน้องๆนี่ กระโดดเข้าไปนี่ ครับดูดินี่สุ่มผลปีศาจนะผม ในผล9เฮ้ยผมได้ผล9เย็ด ผล9เขาว่าฟาร์มดีใช่ปะ โอ้ฟาร์มดีจริงด้วยน้องๆ9 9 9ผล9ฟาร์มดีแต่ยูรูฟาร์มดีกว่านี้ นะครับน้องๆมาก็มีผลอันนี้ฮะแล้วก็มีเกาะให้ฟาร์มนะผมมีเกาะนี่มีเกาะแมวด้วยนะผมมีเกาะแมวนะที่ผมเพิ่งเห็นมานะครับน้องๆเพิ่งถ้าหาผมฟาร์มจากเลเวลจากนี้ก็ประมาณเกาะนี่ไงนี่ผมใช้ skill อันนี้ผล9ผล9 9ตายไซเวนนี่มันไม่ตายก็ต้องใช้โยรุสังหาร โหดนี่กวาดล้าง นั่นแหละแล้วก็มีฟาร์มตรงนี้ได้นะฮะเราก็มีเกาะเกาะบากี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นเกาะบากี้ พูดได้เร็วมากก็ยังเก็บคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมอ่ะนี่เห็นไหม คือมันถึกมากนะแล้วมันตีแรงนิดนึงนะมาฟังตรงนี้ได้นะน้องๆเหมือนเกาะนี้จะเป็นเกาะมาใหม่นะน้องๆคือเป็นเขาเพิ่งอัปเดตนะฮะเกาะมาใหม่นะฮะน้องๆตีอุ้ยเทียตีไม่เข้าเลยมาหัว
ไปเกิดใหม่ไป ไม่ชอบชะนี ไปคุยกับลากมะม่วง
โอ้ fuck ทีเดียวตายเลยอ่ะ ก็มีหลายเกาะนะฮะน้องๆที่เรายังไม่ได้เปิดเผยนะฮะเกาะนั้นก็เป็นเกาะบอสนะฮะตรงเกาะหนึ่งแล้วก็เกาะบอสเหมือนกันฮะ บอกว่าจุดซื้อดาบดีกว่าจุดซื้อดาบโยรู้นะครับผมในเดี๋ยวทำในคลิปนี้ด้วยเลยเพราะขี้เกียจทำคลิปแยก นะครับผมจุดซื้อดาบโยรู้นะผมให้ทุกคนมาเกาะนี้นะนี่เกาะนี้เลยจะมีบอสเหมือนกันแต่บอสตัวนี้จะตีเบามากฮะ ที่บอสไหนเลยก็เบาก็เบาก็เบาสุดๆอะแต่มันถึกมากมันตายยากด้วย ดูเลย ไหม ขอนะครับผมว่าตัวนี้ฮิวมันฮิวเลือดได้เลยครับมันฮิวเลือดเองได้นะครับแนะนำให้ พยายามมาตีบ่อยๆนะครับนี่ดูคุณจับดูเร็วๆกับเงินผมนะฮะ นี่เห็นไหมมันเพิ่มมาเยอะมาก นี่จุดซื้อโยรุอยู่บนนี้นะนี่ ดึบดึบกระโดดไป ชึบนี่ โอกาสออก 0.1% 100 เหรียญทองก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้ารวมกันทั้งหมดก็ประมาณ ถ้าทำให้ครบ 1% นะฮะก็ประมาณ ถ้าผมคิดไว้นะก็ประมาณ 90,000 คือ 1% หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้คือผมอาจจะคำนวณผิดก็ได้นะน้องๆนี่จุดซื้อยูรุมาตรงนี้แนะนำให้มียูรุ แล้วผมได้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ล็อก ได้อะไรจากล็อกก็ไปทำอะไรได้ ไม่รู้ฮะน้องๆน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ นะครับนะก็มีวันเท่านี้นะผมแบบนี้นะฮะ ถ้ามีห้องใส่อะไรก็มาถามผมได้นะครับผมเดี๋ยวจะพยายามตอบนะครับผมนี่ก็จะลาไปก่อน กับล็อกที่ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับผมนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบายจ้า